เมฆสีดำลอยอยู่เหนือชายคาพระตำหนักอุปมาเหมือน ตอนนี้ ศัตรูของพระมเหสีกำลังมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันเพคะ
มีธุระอะไรรีบร้อนนักเหรอถึงได้มาหาเราค่ำมืดดึกดื่นเช่นนี้
พระพี่นางยังมีพระประสงค์ที่จะมีลูกอยู่หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
อยากสิ
หม่อมฉันจะนำพระโอรสมาถวาย
ไอเด็กโง่ พร้อมจะเป็นอาหารปลาฉลามหรือยัง เรายังไม่พร้อม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม อย่านะอย่า อย่า อย่าทำอะไรหนูเลยหนูกลัวแล้ว อย่า